ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอังคาร ข้อใหญ่ใจความที่อยากจะเชิญพี่น้องมารำพึงในวันนี้จากหนังสือพระวรสารนักบุญมาระโก ก็ พูดถึง คนที่ อยู่กับพระองค์นั้นก็คือเปโตรมาทูลพระเยซูเจ้าว่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้สละทุกสิ่งและติดตามพระองค์แล้ว เราจะได้อะไรทำนองนั้นพระเยซูเจ้า ตอบว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าไม่มีใครที่จะละทิ้งบ้านเรือนพี่น้องชายหญิงบิดามารดาบุตร หรือไร่นาเพราะเห็นแก่เราและเพราะเห็นแก่ข่าวดี คือการประกาศพระวรสารจะไม่ได้รับการตอบแทนร้อยเท่าในโลกนี้ โอ้โหนี่เป็นความบรรเทาใจสุดๆสำหรับบรรดานักบวชพระสงฆ์ ที่ได้สละละทิ้ง ตนเองและทิ้งครอบครัว และดำรงชีวิตเป็น เครื่องมือของการประกาศพระวรสารพระองค์จะให้เขา ได้บ้านเรือนพี่น้องชายหญิงมารดาบุตรไร่นาพร้อมกับการเบียดเบียนในโลกหน้า จะได้รับชีวิตนิรันดร หลายคนที่เป็นกลุ่มแรกจะกลับเป็นกลุ่มสุดท้ายและกลุ่มสุดท้ายจะกลับเป็นกลุ่มแรก พี่น้องครับ อย่าไปคิดว่าคริสตังเป็นคริสตังนอนและดีกว่าคริสตังยืน และอย่าไปคิดว่าเราเป็นคริสตังและดีกว่าคนอื่น ถ้าเราไม่ถือ พระบัญญัติของพระเป็นเจ้าจริงๆจังๆเราก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะ ได้พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าด้วยซ้ำไป ถ้าทำเลาะๆแหละๆเนี่ยมันก็ต้องไปอยู่ในไฟชำระ กว่าจะหลุดพ้นก็หัวโตเหมือนกันแหละพี่น้อง ฉะนั้น เราอย่าไปคิดว่าเราเมื่อได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าแล้วจะใช้พระพรนั้นอีหลุยฉุยแฉกไม่ได้นะครับ มีเรื่องที่เป็นนิยายเรื่องหนึ่งที่เขียนมาว่า มีครอบครัวหนึ่งที่เป็นครอบครัว มีเงินมีทอง แล้วก็ มีคนหนึ่งไปรับใช้อยู่ในครอบครัวนั้นก็ได้ถูกกระทำ แบบป่าเถื่อนนิดหน่อยก็คือ ดูถูกเหยียดหยามแล้วก็ด่าคำแรงๆนะครับ ทุกวันเขาจะเจออย่างเงี้ย แต่เขาจะต้องทำงานก็เพราะว่า ถ้าเขาไม่ทำงาน ก็ที่บ้านก็ไม่มีอะไรกิน ฉะนั้นศักดิ์ศรีของเขาถูกลบหลู่จนไม่เหลืออะไรเลย พอดีวันหนึ่ง ครอบครัวนี้ก็เดินทาง โดยใช้เรือ ในมหาสมุทรเพื่อจะได้ไปถึงอีกเมืองหนึ่ง เรือบังเอิญแตก พายุพัดแรงกล้าก็เลยแตกเป็นสองเสียง ทั้งครอบครัวนั้นและตัวเขาเนี่ย ก็พยายามที่จะ ดิ้นรน เข้าไปใน เกาะ ใกล้ๆนั้นแหละ แต่กว่าจะช่วยทุกคนมาได้โอ้โห พ่อบ้านพุงโตแม่บ้านก็อ้วนเขาต้องพยายามที่จะผลักดันทุกคนเนี่ยให้เข้าไปที่เกาะให้ได้ด้วยความเสียสละเป็นอย่างยิ่ง มันมากกว่าที่ครอบครัวเขานั่นจะตอบแทนบุญคุณด้วยซ้ำไป ฉะนั้นเมื่อในสภาพที่ครอบครัวนั้นช่วยตนเองไม่ได้แต่คนใช้กลับเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาเนี่ย พวกเขาจึง มาเข้าใจว่า สิ่งที่พวกเขากระทำต่อคนใช้คนนี้ ไม่สมดุลกับคนใช้คนนี้มาช่วยเขาเลย จึงได้มี ความเข้าใจกันว่า แต่ก่อนนี้เขาคิดว่าเขาเนี่ยยิ่งใหญ่ และก็เลอเลิศ วิเศษ มีศักดิ์ศรีมากกว่าคนใช้คนนี้ แต่วันนั้นไปยืนไปนั่งอยู่ที่เกาะซึ่ง ตั้งแต่มาถึงก็ไม่มี อะไรจะกินเนี่ยคนใช้ก็ต้องไปหามาแล้วก็มาหุงต้มให้พวกเขากินเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ มองดูแล้ว คนสุดท้ายจะเป็นคนต้นจริงๆด้วย ก็คือเขาเป็นคนที่ มีคุณค่าต่อหน้าทุกคนที่อยู่ที่นั่น แล้วก็พูดหวานเลยนะแม่เธอนี่เก่งจริงๆเธออย่าจากพวกเราไปนะพวกเรารักเธอนะแหมก่อนนั้นด่าเช้าด่าเย็นชี้หน้าชี้อะไรตวาดไปตลอด เนี่ยพระคัมภีร์ยังได้บอกกับพวกที่ ปฏิบัติต่อคนอื่นนั้นแบบไม่สมศักดิ์ศรีเลยเนี่ยบอกว่าสมน้ำหน้าเลยล่ะถ้าหากว่าวันหนึ่งคนสุดท้ายจะต้องมาเป็นที่ต้น และคนที่ต้นที่ถือตัวเองเป็นผู้ดี เนี่ยมีเงินเป็นผู้ดี ที่ มีหน้ามีตาเนี่ยอาจจะเป็นคนสุดท้ายในวันที่พวกเราจะไปหาพระก็ได้ ดังนั้นพี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือปฏิบัติต่อทุกคนเหมือนปฏิบัติต่อองค์พระเยซูเจ้า แม้จะฝืนความรู้สึกก็ขอให้เราทำเพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้ง